คุยไปก่อนแล้วกัน
ก็เจ้าของกล้องยังไม่เสร็จเลย
หนึ่งชุด
เขาจะเสร็จกันจะออกแขกนะ
นำทีมมาโดย
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนคลับ
น้องโซดา
พี่เกดแก้วนันสปอร์ตหรือว่า
พร้อมด้วยน้องตองสี
น้องโนเกีย
ก่อนอะไรไหมคุยไหม
ก็คนไลฟ์ก็แต่งตัวอยู่ เขาจะออกแขกแล้วยังไม่เสร็จเลย
น้องมีชื่อเบาๆนะ
น่าโดนหักนะ
หนักมากแต่ศิลปินเรามีความแข็งแรงครับ
นะครับพี่อ่านครับ
สวัสดีครับผม
ไปถ่ายรายการแล้วมาของพี่เกด
ของใครอ่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโนเกียนะผม
ฝากช่องคุณกิตไปด้วยครับไว้ในอกอ้อมใจของท่าน
ครับยังไงครับฝากช่องคุณกิตไว้ด้วยนะทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะช่องคุณกิตนะครับผม
ครับผม แหนม PNG ครับ
เฮ้ยวันนี้ไปถ่ายมาแล้วก็ไปแข่งกับน้องโนเกียตักหมาเดี๋ยวไปติดตามได้นะว่าใครชนะใครจะแพ้
มีคนบอกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าตัดดีมากเลย นะ
ตัดดีดิ
ทำไมครับ
รูดสิไหมพี่อ่ะ
แล้วก็หนีอ่ะ
เมียรูดไม่ได้
เราร้องก่อนอะไรนะ เนี่ยครับให้ดูเกียร์แต่งตัว
นี่ไม่ใช่แต่ฝ่ายชายครับฝ่ายหญิงของเราก็ตีกลองเหมือนกัน
แตกป่ะ
เดี๋ยวชมการโยนกลองครับจากศิลปิน
มา
หนูบีบให้พี่หน่อยหนูบีบให้พี่หน่อย
มาเดี๋ยวหนูทำให้มา เกียร์เลย
ระวังห่างนะอย่าแกล้งกันนะ เฮียคุยก็ดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้ เพื่อเกิดมีอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่า
ค่อยรูดนะเว้ย
หลุดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันรูดยากเพราะมันต้องจับเส้นด้วย
คือคนรูดเส้นผมถ้าไม่เก่งจริงๆจะรูดไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าไม่เก่งไม่หล่อนี่รูดไม่ได้เลย
ใช่ครับคนหล่อต้องรูดได้ แต่คนเลวต้องรูดไม่ได้ หยอกหยอกครับหยอก นี่ครับ ดูให้ดูหน้าเวที เพจ แบงค์สอนไลฟ์อยู่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพจแบงค์สอนนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
เล่นที่ วัดบางเคียน วัดบางเคียนอะไรนะพี่
วัดบางเคียนวิเชียรฉาย
วัดบางเคียนวิเชียรฉายครับ
เส้น
เส้น
วิชาศูนย์ศิลปาชีพ
ศูนย์รับอาชีพบางไทรนะครับบางกระสั้นอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เสียงปรบมือกับศิลปินด้านหน้าเวทีด้วยจ้า
บางก็สั้นบางก็ไม่สั้นครับ
ทำไมครับ
ขอส่งเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปินหน้าเวทีครับ
เอาอีก ก็ชื่อเขาก็บอกอยู่บางก็สั้นบาง
อ๋อโอเค
ศักยภาพและผลงานการแสดงของ
ก็ไม่สั้น
น้องโนเกียน่ารักมากนี่ครับน้องโนเกีย
สุดยอดลิเกไทย ทีมงานของเจ้าชายตลอดกาล
อ๋อ
ที่สุดละ
แห่งวงการลิเก พระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชร
ดีไหมเรารูปร่างดีใครๆก็อยากจะคุยกับเรา
ปากหวานซะแล้ว
ผมมันรูปร่างไม่ดี
แน่น้อยใจแล้วไปตายซะ
ความสุข ความสวยงาม
นี่ครับก็
ความอลังการ เริ่มขึ้น
วันนี้อาจจะ เห็นพี่เกตในมุมของขับรถใหญ่นะครับก็น่าจะไลฟ์นะครับ
บัดนี้
มาเกียร์ลูกมา
อา สาขับรถคอนเทนเนอร์นะครับไม่มีคน
ใส่ยังติดยัง
พี่ดำมาเหรอพี่ดำมาขับเหรอ
ไอ้ดำมา ยัง
ฮะ
ไอ้ดำ
เอาไม่รู้ <laughs> จะรู้ไหมเนี่ย หล่อทุกคนเลยนะครับผม
หล่ออยู่แล้ว
หล่ออยู่แล้ว
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ
เฮ้ยทำไม
เลิศล้ำการกวี
อ๋อ
คนดีศรีอยุธยา
128 คนนะครับ
ดินแดนแห่งผู้กล้า
ได้แล้วอ่ะ
พอ
เดี๋ยวให้พี่เกดจบไลฟ์แล้วกัน
นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ
เกียร์ให้เกียร์จบไป
เดี๋ยวจบไลฟ์
วีรบุรุษ และวีรสตรีไทย
ทุกคน
และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของ
อ่ะ แล้วไปเข้าแถวเลย
กองทัพขุนพลลิเก
แล้วจะทำไงอ่ะ
ผู้ก่อสร้างทีมงาน
ปิดแล้วก็วาง
ครับผม
ยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย
ทุกคนครับก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พระเอกแห่งรุ่ง